สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือการหาความสุขแบบ ธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เรามีข้อคิดดีๆ ชุดหนึ่งที่ได้มา ก็เลยอยากจะมาลองกลั่น ลองทำความเข้าใจกันดู ว่าเอ๊ะ เราจะหาความสุขง่ายๆ แบบนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยค่ะ ในยุคนี้ที่แบบว่าอะไรๆก็เร็วไปหมดเนาะ การกลับมามองสิ่งง่ายๆ รอบตัวนี่สำคัญจริง
ใช่ครับ มีข้อคิดหนึ่งที่ผมอ่านแล้ว อืม สะดุดใจนิดหนึ่งคือ ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่เก่งในแบบที่เราไหวก็พอ เออ มันเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความสำเร็จไปเลยนะ จากที่ต้องเทียบกับคนอื่นตลอด
ๆ ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ดีมาก คือมันเหมือนช่วยให้เราหายใจคล่องขึ้น ไม่ต้องแบกรับความกดดันจากการแข่งขันตลอดเวลา มันคือการหันมายอมรับว่า เออ เราทำได้เท่านี้แหละ มีข้อจำกัดตรงนี้ แต่ก็มีดีในแบบของเรานะ
ครับ ซึ่งพอยอมรับตัวเองได้แบบนี้แล้ว มันก็น่าจะส่งผลต่อเรื่องอื่น ๆ ด้วย
อืม แน่นอนค่ะ อย่างเรื่องที่เราจะมีความสุขกับสิ่งที่ชอบทำได้ง่ายขึ้น แม้ว่าคนอื่นอาจจะมองว่ามันธรรมดาธรรมดา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือไม่ต้องรอให้ใครมายืนยันว่าสิ่งที่เราทำมันพิเศษ
ใช่ค่ะ หรือการใช้ชีวิตง่าย ๆ สบายๆ ในแบบที่เราโอเค อันนั้นก็ถือเป็นความสำเร็จ เป็นชัยชนะของเราแล้ว ไม่ต้องยิ่งใหญ่หรอกค่ะ
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่เชื่อมกัน คือเรื่องการปรับมุมมอง การปรับทัศนคติ อย่างการเอ่อขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่าการพยายามเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ตรงนี้ก็น่าสนใจมากครับ
ค่ะ การขอบคุณสิ่งเล็กน้อยนี่เหมือนเป็นการฝึกมองหาข้อดีนะคะ แม้แต่วันที่มันดูแย่ๆ มันก็อาจจะมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้างแหละ ส่วนการเลิกเปรียบเทียบ อันนี้ก็ช่วยลดความเหนื่อยใจได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเนอะ จังหวะใครจังหวะมัน
จริงครับ เปรียบเทียบไปก็เหนื่อยเปล่า
ใช่ค่ะ มีแต่จะทำให้รู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกด้อยค่าไปซะงั้น
ๆ แล้วพอพูดถึงเรื่องพวกนี้ทั้งหมด มันก็เลยนำมาสู่คำถามว่า แล้วความสุขจริง ๆ ในชีวิตประจำวันล่ะครับ มันคืออะไรกันแน่ จากข้อคิดที่ได้มามันเหมือนจะชี้ไปที่ความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เช่นแบบว่ามีเงินพอใช้ มีเพื่อนดีๆ หรือแค่ได้กินของอร่อยๆง่าย
อืม ใช่เลยค่ะ
ๆ รวมถึงการรู้จักพักผ่อนด้วยนะ ไม่ใช่ต้องผลักตัวเองไปข้างหน้าตลอด
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ความสุขจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องหรูหราเสมอไป แต่มันคือความรู้สึกอิ่มเอมข้างใน ความพอใจกับเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เรามีนี่แหละ
ครับ การมีสมดุลในชีวิต
ใช่ค่ะ แล้วการพักผ่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดหรือสัญญาณความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือการที่เราเข้าใจร่างกาย เข้าใจจังหวะชีวิตตัวเอง เคารพขีดจำกัดของเรา
เป็นการเติมพลังเพื่อให้เดินต่อได้
ใช่ค่ะ เดินต่อไปในแบบของเราเองอย่างมีความสุข
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นเลยนะครับว่า เออ ความสุขมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดจริง ๆ มันอยู่ที่การปรับมุมมอง การยอมรับตัวเอง แล้วก็การชื่นชมสิ่งง่าย ๆ รอบตัวนี่แหละ
อืม แล้วก็อาจจะสำคัญที่สุดเลย คือการกลับมาดูแลใจเราเองให้ดีค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว ใจเรานี่แหละคือเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาจริง ๆ การเข้าใจใจตัวเอง อ่อนโยนกับตัวเองน่าจะเป็นพื้นฐานของความสุขง่าย ๆ ที่ยั่งยืนนะคะ
เป็นข้อสรุปที่ดีมาก ๆ เลยครับ ชวนให้คิดตามจริง ๆ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมก็อยากจะชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกจากที่เราคุยคุยกันไปแล้วเนี่ย มันมีความสุขธรรมดาอะไรอีกบ้างในชีวิตประจำวัน ที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปบ่อยๆ ในความวุ่นวายของแต่ละวัน ลองกลับไปสำรวจกันดูนะครับ